สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะ เข้ามาสัมภาษณ์นะคะที่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้ก็จะได้เข้าเข้ามาสัมภาษณ์ท่านปลัดนะคะ วันนี้นะคะท่านให้เกียรติเรานะคะ ท่านปลัดชัยพลยอดรัตน์นะคะ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพระนอนนะคะ วันนี้ให้เกียรติเรามาสัมภาษณ์กับเรานะคะในในหัวข้อทอล์กวันนี้นะคะว่า อยากจะถามอยากจะถามท่านปลัดในในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารนะคะ
ครับ
โครงการแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินเพื่อไปสู่พรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง วันนี้อยากจะสัมภาษณ์ท่านนะคะว่า หลังจากที่กระบวนการต่างๆเนี่ยที่ Gisman Asia โดยอาจารย์สุชาติกิติขันธ์ได้เข้ามา ดูแลโครงการเหมือนกับเป็นที่ปรึกษาโครงการนี้ อยากจะถามท่านปลัดว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไร แล้วก็ท่านวางงานบริหารจัดการกระบวนการอย่างไรคะในโครงการนี้ค่ะ
ก็ถ้าถามเรื่องความรู้สึกนะ
ค่ะ
มันก็รู้สึกมันก็มัน มันมันโล่งเลยนะสำหรับไอ้เรื่องการจัดเก็บ ภาษีเนี่ย
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนเรา ในเรื่องของ เขาเรียกการประเมินมาตรฐานอะไรทั้งหลายเนี่ยจาก จากทางทางกรมส่งเสริมที่มีหัวข้อการประเมินมาเนี่ย ตอนยังไม่มีแผนที่ภาษีเนี่ยเราจะ ทำ <laughs> คือสะดุดนะ
ค่ะ
สะดุดแต่พอเราทำแผนที่ภาษีแล้วเนี่ยชุดที่ปรึกษาของอาจารย์สุชาติมา
ค่ะ
ให้คำแนะนำแล้วก็มาให้เป็นที่ปรึกษาให้เราแล้วเนี่ยพอโครงการเราเดินหน้ามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันไปได้ดีนะ
ค่ะ
มันสะดวกรวดเร็วในการบริหารจัดการนะครับประหยัดเวลา
ค่ะ ประหยัดเวลาใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ มีมีปัญหาอุปสรรคใดๆบ้างคะในระหว่างทำงาน ลองพูดลองลองเล่าประสบการณ์หน่อยค่ะท่านปลัด
ปัญหาอุปสรรคก็จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมาก คือในเรื่องของการบริหารในเรื่องของตัวบุคคล
ค่ะ ค่ะ
อย่างเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโดยตรงก็จะเป็นทางกองคลังทางฝ่ายจัดเก็บทางกองคลังแต่นี่เราก็ต้องมาดูในส่วนอื่นให้เอามาช่วยไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปลัดหรือ
ค่ะ
ทางด้านกองช่างก็ต้องส่งเด็กส่งบุคลากรมามาช่วยกันเพราะว่ามันในการจัดเก็บข้อมูลการป้อนข้อมูลต่างๆมันจะมีเยอะเลยนะ
ค่ะ
มันจะมี เป็นตู้ เป็นชุด
ค่ะ
รู้สึก ยี่สิบกว่าชุด <laughs> ใช่ไหมยี่สิบหรือสามสิบชุดอะไร
ค่ะใช่ค่ะก็คือว่าท่านปลัดจะสื่อว่าเป็นเป็นงานระดับองค์กรใช่ไหมคะ
เยอะมาก ครับ
คือเหมือนกับว่าต้องช่วยกันทุกฝ่ายใช่ไหมคะ
ต้องช่วยกันครับต้องช่วยกัน
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็หลังจากที่ เมื่อเมื่อสักครู่นี้ลงไปดูที่งานกองคลังแล้วเนี่ยเขากำลังประกาศ บัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอยู่วันนี้จะจะติดหน้าที่ทำการนะคะวันนี้ก็คือที่ผ่านมาจากที่เราได้วางกระบวนการไว้เนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนกับ มาถึงวัตถุประสงค์หลักแล้วตามที่สธได้ได้ประกาศว่า ให้ประกาศหน้าที่ทำการนะคะแบบพรสสามเนี่ยไม่เกินพฤษภาตอนนี้เราดำเนินการมาจนเราจะติดแล้ว ท่านปลัดรู้สึกยังไงคะรู้สึก <laughs> ขอความรู้สึกนิดนึงค่ะ
ก็ความรู้สึกก็คือ
มันมันทันอะเหมือนมันทันใช่ไหมคะเหมือน
ตอนแรกก็ ครับ
ค่ะ
ก็ ก็ยัง ลึกๆแล้วก็ยังหนักใจอยู่เหมือนกันนะแต่ทีนี้ว่าไอ้ข้อมูลทั้งหลายนั้นหลังจากทางที่ชุดที่ปรึกษาอาจารย์สุชาติเอา
ค่ะ ค่ะ
เอาโดรนมาบินให้ตอนหลังเนี่ย ก็ดูแล้วงานมัน มันน่าจะทันนะครับก็ทั้งฝ่ายทั้งน้องคลังก็บอกว่า ทัน
ค่ะ แต่วันนี้ก็ทันจริงๆนะคะวันนี้เราพาพาทุกคนนะคะมามาสัมภาษณ์คณะผู้บริหารแล้วก็มาติดตามงานจริงๆว่าหน้างานการประกาศพรสสามเนี่ย
ครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลพระนอนเนี่ยนะคะทำได้สำเร็จนะคะวันนี้ก็ต้องพูดคุยกับท่านปลัดสักเล็กน้อยแล้วก็ขอบขอบพระคุณท่านนะคะที่ให้โอกาสทางเราได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ ดำเนินการกระบวนการต่างๆจนมาถึงวันนี้ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่จบนะคะแบบพรสสามเราต้องพรสหนึ่งนะคะแล้วก็พรสหกพรสเจ็ดตามลำดับก็ท่านอาจารย์สุภชาติก็ให้คำมั่นว่าเราจะพาจะพาให้ถึงเส้นชัยจริงๆไม่ทิ้งกันนะคะ
ครับ
ทำต่อไปจนกว่าจะจบกระบวนการตามที่ระเบียบของสธออกมานะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านปลัดมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ